บอสอังเก้หวานเจี๊ยบยืนยันแข้งไทยสามารถเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้แน่ พร้อมพูดถึงธีราทรด้านซอนฮึงมินเก่งจัดขณะที่ศุภณัฏฐ์ลงให้โอเอสลูเวนต่อเนื่องเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยกันหน่อยในช่วงแรกนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอย่างเกรเน่กาโนล่าบาพัทที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้นมีประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่ม5กรัมเพียงแค่70แคลนะครับมี2รสชาติที่เลือกทานรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรสคุกกี้แอนด์ครีมราคาเพียงแค่12บาทซื้อกันได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาคลิปนี้ไม่รอช้าเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับในคลิปนี้มาพูดถึงเรื่องราวที่น่าสนใจกันหน่อยเมื่อวานนี้เนี่ยผมได้ไปเกาะติดสเปอร์และเลสเตอร์ฝึกซ้อมกันนะครับในที่สนามราชมังคลากีฬาสถานก่อนที่จะลงอุ่นเครื่องกันในวันที่23กรกฎาคมเวลา 5 โมงเย็นนะครับผมเนี่ยไปติดตามอยากไปเจอนักเตะอย่างซอนฮึงมินที่เป็นเบอร์หนึ่งของเอเชียนะตอนนี้นะครับอยากไปเจอบอสอังเก้อดีตเฮดโค้ชของพี่อุ้มธีราทรชุดมารินอสคว้าแชมป์ฟุตบอลเจลีกนะครับแล้วก็อยากเห็นวิธีการฝึกซ้อมของอังเก้ของสเปอร์ของเลสเตอร์ว่าเขาเป็นยังไงนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นได้ชัดเลยว่าคือทีมระดับโลกแบบนี้เขาใส่ใจรายละเอียดทุกจุดโดยเฉพาะเรื่องของทีมงานสตาฟโค้ชขนกันมาโคตรเยอะคุณผู้ชมคือเป็นมืออาชีพค่อนข้างสูงอย่างมากนะครับแล้วก็บรรยากาศเนี่ยดีนะทุกอย่างเป็นมืออาชีพแบบสูงหมดจริงๆอ่ะสเปอร์นี่แบบโอ้โหบอสอังเก้นี่มีผู้ช่วยเป็นแบบ20คนน่ะแล้วก็ทางฝั่งเลสเตอร์อย่างเอนโซมาเรสกาก็มีทีมงานคุณภาพเพียบเลยนะครับแล้วมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจคือในงานเนี้ยก็มีการจัดงานแถลงข่าวก่อนเกมขึ้นมานะครับทางฝั่งสเปอร์เนี่ยเขาก็ส่งบอสอังเก้นะครับอังเก้ปอสเทโคกรูเฮดโค้ชมาเป็นแถลงข่าวแล้วก็เจมส์แมดิสันนะครับแน่นอนนะครับอังเก้เนี่ยเป็นคนที่แฟนบอลชาวไทยรู้จักเป็นอย่างดีแล้วนะครับตั้งแต่สมัยคุมทีมชาติออสเตรเลีย แล้วก็มาคุมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่มารินอสเนี่ยทำให้แฟนบอลรักอังเก้เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบให้โอกาสพี่อุ้มธีราทรพร้อมกับ เรียกศักยภาพของพี่อุ้มธีราทรให้กลายเป็นนักเตะระดับท็อปของแบบเจลีกเป็นแบ็กซ้ายเบอร์ต้นๆของเจลีกนะครับและสุดท้ายก็คว้าแชมป์เจลีกด้วยกันซึ่งพี่อุ้มเนี่ยออกมาชมบอสอังเก้ว่านี่คือโค้ชที่เก่งที่สุดตั้งแต่เขาเคยร่วมงานมาแล้วก็บอกว่าเขามีแท็กติกมีวิธีการที่ยอดเยี่ยมเรียกว่าพี่อุ้มเนี่ยศรัทธาในตัวบอสอังเก้อย่างมากก็ผู้สื่อข่าวก็ถามเกี่ยวกับ ธีราทรในสายตาบอสอังเก้เป็นไงได้มาเยือนที่ไทยก็บอกว่า ธีราทรเป็นนักเตะที่ดีคนหนึ่งมีคุณภาพในแบบของเขาและก็ได้ร่วมงานกันประสบความสำเร็จเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากในสายตาเขานะครับนี่เป็นเฮดโค้ชแบบ พูดถึงพี่อุ้มแบบนี้นะพี่อุ้มก็น่าจะฟินอยู่เหมือนกันแหละแต่เขาก็รู้จักกันอยู่แล้วนะครับแต่พี่อุ้มติดภารกิจเลยไม่ได้ไปเจอเลยนะนั่นแหละเขาก็พูดถึงพี่อุ้ม นอกจากนี้เนี่ย ก็มีผู้สื่อข่าวนะไปถามว่าถ้าถามว่าคุณภาพนักเตะไทยที่อังเก้ได้สัมผัสมาเนี่ยสามารถไปเล่นฟุตบอลอังกฤษได้หรือไม่อังเก้เขาตอบเนี่ยเขาบอกว่าเชื่อมั่นว่านักเตะไทยเนี่ยมีศักยภาพที่ดีอยู่แล้วหลังจากที่ได้สัมผัสมาในฟุตบอลเจลีกเนี่ยเพราะพี่อังเก้ได้เจอทั้งพี่อุ้ม ธิติพันธ์ชนาทิพย์ พี่มุ้ยธีรศิลป์พี่เจอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยก็ได้แบบเคยดวลกันแต่ได้ร่วมงานกับพี่อุ้มมากที่สุดที่บอกว่านักเตะไทยสภาพดีแล้วก็ในอนาคตด้วยกฎ Work Permit ที่เปิดกว้างเนี่ยก็มีโอกาสที่นักฟุตบอลไทยจะไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้นะครับที่บอกว่าฟุตบอลไทยกำลังพัฒนาและคิดว่าพวกเขามาถูกทางแล้วเพราะนักเตะหลายๆคนก็มีศักยภาพดีนะครับอันนี้เป็นบอสอังเก้ออกมาบอกนะแต่ก็ไม่แปลกใจที่เขาพูดแบบนี้เพราะเขาเคยไปสัมผัสกับนักเตะระดับท็อปของประเทศไทยหมดไงอย่างพี่อุ้มอย่างเงี้ยพี่เจชนาทิพย์แบบเนี้ย เขาก็พูดนี่แหละอย่างที่บอกว่าก็ผู้สื่อข่าวไทยถามเขาก็พูดตามที่เขาพูดเนี่ยแหละ ก็รอดูไม่รู้ว่ามันจะเป็นจริงตามที่อังเก้พูดเปล่าแต่เขาพูดจากประสบการณ์โดยตรงเพราะเขาได้ร่วมงานกับนักเตะระดับท็อปของวงการฟุตบอลไทยทั้งนั้นนะนะก็อยากเห็นสักครั้งในอนาคตนะครับนักเตะไทยลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษลงเล่นในยุโรปแต่อย่างที่บอกว่าเราต้องค่อยๆไปทีละ step มอง step เอเชียก่อนอย่างเจลีกเคลีกไปให้ได้กันเยอะๆ ไปฟูมฟักที่เจลีกเยอะๆเดี๋ยวเราก็ได้ไปยุโรปไปเล่นในลีกคุณภาพสูงๆเองนะครับในมุมมองของผมนะแล้วก็บรรยากาศแถลงข่าวนี้ สื่อมวลชนมาแน่นมากอ่ะเพราะนอกจากถามเรื่องอังเก้แล้วเนี่ยยังถามถึงอนาคตของแฮร์รี่เคนความกดดันของอังเก้ในการคุมสเปอร์ประมาณนี้นะอังเก้เขาตอบว่าเขาก็กดดันแหละแต่เขาอยากทำสเปอร์ออกมาให้ประสบความสำเร็จแล้วก็เล่นฟุตบอลให้สนุกที่สุดส่วนเรื่องของแฮร์รี่เคนเนี่ยก็ยังอยู่กับทีมอยู่ประมาณนี้หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ไปดูการฝึกซ้อมนะคือต้องบอกว่าโคตรฟินอ่ะคือผมมาได้เข้าไปตรง mixed zone ของสื่อใช่ไหม โอ้ไปเจอนักเตะเดินลงได้เห็นนักเตะเลสเตอร์เดินลงสนามและที่ต้องบอกว่าประทับใจเลยคือนักเตะสเปอร์ซอนฮึงมินริชาลิซอน แฮร์รี่เคนน่ารักเป็นกันเองหมดนะครับแล้วผมก็ไปดูพวกเขาฝึกซ้อม ในสนามซ้อมเลยนะไปถ่ายคลิปมาโอ้ปรากฏว่า ตอนเลสเตอร์ผมยังไม่ค่อยได้ดูซ้อมมากผมอยู่ข้างนอกแต่ตอนไปดูสเปอร์ผมตั้งใจดูบอสอังเก้เลยคือฟุตบอลในแบบฉบับของอังเก้เป็นฟุตบอลเน้นเกมรุกไงเพราะฉะนั้นการฝึกซ้อมเนี่ยเขาจะฝึกซ้อมเยอะคือเรื่องของเกมรุก การทำประตูการเข้าทำเห็นได้ชัดเลยเนี่ยผมเห็นละ4นักเตะที่จะเป็นตัวรุกของสเปอร์ในฤดูกาลนี้ที่จะเล่นด้วยกันเนี่ย ขวาเนี่ยเป็นคูลูเซฟกี้ซ้ายเนี่ยเป็นซองเฮงมิน คู่ หน้าเป้าแฮร์รี่เคนมิดฟิลด์ตัวรุกเป็นเจมส์แมดิสัน เนี่ยสี่คนเนี่ยเล่นกันอย่างโหดแล้วก็ที่สำคัญคือแต่ละคนมีความสามารถแต่ชุดสำรองของสเปอร์ก็ซ้อมดีนะเมื่อวานเนี่ยคือบอลสไตล์ของอังเก้เขาจะเน้นบอลแบบเล่นไม่มากจังหวะแล้วไปถึงในกรอบเขตโทษและยิงประตูให้ไวที่สุดจุดสำคัญที่ผมเห็นนะว่าระดับโลกเนี่ยคือเขาจ่ายบอลกันยิ่งกว่าเจลีกอะเจลีกว่าจ่ายบอลกระแทกให้กันแรงใช่ไหม ยุโรปเนี่ยจ่ายบอลกันโคตรแรงคุณผู้ชมปักปักปักแล้วทุกคนจ่ายปุ๊บเล่นได้ต่ออ่ะ คือ basic พื้นฐานต้องแน่นจริงนะแล้วก็อย่างที่บอกว่า แบบซ้อมแบบเข้ากันหนัก ขอโทษแล้วใส่กันต่อคือแบบ ไปดูใกล้ๆนี่คือความเป็นมืออาชีพแบบสูงจัดจริงๆนะแล้วก็สนุกกับดูสเปอร์ซ้อมซอนฮึงมินนี่โคตรหล่ออ่ะคุณผู้ชมหล่อจริงและเก่งด้วยยิงบอลแต่ละทีเนี่ยมันซวบซวบหมดเลยนะซ้อมแยกอีกต่างหากสำหรับซอนฮึงมินแล้วก็พีคสุดๆเนี่ยคือผมก็อยู่ในสนามกำลังจะเดินกลับเข้าห้องเพจใช่ไหม เจอซอนฮึงมินอยู่ข้างหน้าเข้าไปขอถ่ายรูปแล้วซอนฮึงมินแบบ เป็นกันเองน่ารักมากโอ้เป็น moment ที่แบบจะไม่ลืมเลยฟินมากนะครับซอนฮึงมินและที่ที่อูซ้อมที่ผมมองว่าเก่งมากๆนะเตะคนหนึ่งของสเปอร์คือคูลูเซฟกี้คุณผู้ชม ซ้ายนี่มันโคตรโคตรคมอ่ะและเล่นอย่างดีอ่ะคูลูเซฟกี้ได้เห็นจริงๆอ่ะแบบ โคตรเก่งอ่ะพูดเลยว่าเก่งมากแฮร์รี่เคนก็คมนะครับโอ้โหเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมผมเชื่อว่าแฟนสเปอร์หรือวงการฟุตบอลไทยไปดูสเปอร์เลสเตอร์ซ้อมอ่ะได้ประโยชน์เยอะเพราะว่าได้เห็นวิธีการทำงานคือสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือเรื่องของทีมงานของเขาอ่ะเยอะมากนะทีมงานนู่นทีมงานนี้โค้ชประตูโค้ชกองหน้าโค้ชกองคือมีหมดอ่ะ 20-30 คนนะทีมงานอ่ะ เพียบแล้วอยู่ในสนามแล้วแบบ คอยบอกนักเตะอยู่ตลอดนี่ความเป็นมืออาชีพจริงๆนะครับนี่ก็เป็นประสบการณ์ที่มาเล่าให้ฟังเลยกันเมื่อวานนี้สนุกมากถ้าฝนไม่ตกจะฟินมากกว่านี้แต่ฝนตกก็น่าเสียดายนิดนึงก็หวังว่าในวันจริงฝนจะไม่ตกนะในเกมแข่งขันจริงก็ไปดูกันได้นะคู่นี้ได้ประโยชน์แน่นอนสเปอร์พบกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ส่วนบัตรผมแจกไปแล้วนะผู้โชคดีได้รับไปแล้วนะครับผมแจกให้ไปที่เรียบร้อยนะ ใครได้ไปก็ยินดีด้วยส่วนใครไม่ได้ก็รอลุ้นกิจกรรมหน้าแล้วกันว่าจะมีอะไรมาแจกอีกนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ผมนำมาพูดถึงกันที่เมื่อวานนี้ไปเกาะติดสเปอร์เลสเตอร์มาตั้งแต่เช้าจนถึงมืดนะครับต้องบอกว่า ระดับโลกนี่เขาสุดๆจริงๆนะเรายังต้องพัฒนากันอีกเยอะจริงๆในส่วนของสโมสรแล้วก็ทีมชาติต่างๆนะครับอ่ะจากนั้นคลิปนี้ทิ้งท้ายกันที่เรื่องราวของน้องแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตากันหน่อยนะครับศูนย์หน้าวัยรุ่นทีมชาติไทยที่ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบอนาคตที่แน่ชัดว่าตกลงแล้วจะไปอยู่กับทีมไหนระหว่างเลสเตอร์หรือโอเอสลูเวนนะครับคือคุณต๊อบอัยวัฒน์ประธานสโมสรเลสเตอร์ก็พยายามผลักดันให้ศุภณัฏฐ์ได้เล่นเลสเตอร์แต่ก็ต้องขึ้นอยู่ที่สตาฟโค้ชแล้วก็ทีมงานด้วยก็เลยปล่อยให้ตอนนี้เนี่ยน้องแบงค์ไปฝึกซ้อมอยู่กับโอเอสลูเวนปรากฏว่าในเกมอุ่นเครื่อง นัดแรกเนี่ยได้ลงไปแอสซิสต์ได้ใช่ไหมสำหรับน้องแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตา แพ้ทางฝั่งเลสเตอร์ไป2-4 แต่เกมล่าสุดเนี่ยรู้ว่าได้ลงอุ่นเครื่องอีกหนึ่งนัดกับทีมเรนเจอร์ FC เป็นทีม B นะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยทางฝั่งของน้องแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตาได้รับโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่องนะครับมีจังหวะได้เล่นแล้วก็เป็นลูเวนเนี่ยเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์4-1นะครับก็ได้เห็นความสัมพันธ์ของน้องแบงค์มีไปแตะมือเพื่อนร่วมทีมอะไรประมาณนั้นด้วยน้องแบงค์ยังคงสู้ต่อกับเป้าหมายอนาคตในการเล่นยุโรปนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าสุดท้ายแล้วน้องแบงค์จะไปเล่นทีมไหนก็ให้กำลังใจน้องเขากันเยอะๆเรียกว่า คือพอผมไปดูว่าทีมจากยุโรปเนี่ยมันจะเป็นอีกขั้นของเจลีกอะเจลีกว่าโหดใช่ยุโรปโหดกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่นักฟุตบอลไทยคนหนึ่งจะไปเนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายมันต้องเก่งมากๆมันต้องแบบสู้สุดๆจริงๆแล้วผมเชื่อน้องแบงก์ก็สู้เต็มที่อยู่แล้วนะครับอ่ะให้กำลังใจกันคลิปนี้ประมาณนี้ในช่องต้องซุยนะครับขอบคุณทุกการรับชมนะที่สำคัญก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับช่องต้องซุยกันด้วยรวมไปถึงนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอย่างเกรเน่กาโนล่าบาพัทที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้นมีประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่ม5 กรัมเพียงแค่70 แคลมี2รสชาติให้เลือกทานรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรสคุกกี้แอนด์ครีมในราคาเพียงแค่12 บาทซื้อกันได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ